เอาเลยครับเดินนั่งเดินขึ้นแสดงว่าเรือจะมา ขอบคุณพี่น้องครับที่สนุกร่วมกันฮะ พาพี่น้องมามวนครับเมื่อนี้ยังไม่ส่งไม่เศร้า
อันหัวหน้าครับเทพดาเพิ่นบอกว่าครับสามตัวท้ายเป็น2 4 5นะ
เพิ่นว่าคิ้วยาวปะนะ
อย่าบาดถอ น้องนายอุตส่าห์บอก4 5มันเนี่ย อย่าได้ขายเมียซื้ออยู่ในหัวหน้าเอาเชิญหัวหน้า
เอาละ โอ้ยอย่าว่าขายเมียต่อ มาดูเที่ยวนี้ท่านผู้ชม เป็นเที่ยวที่7ครับ เทพประทานพร 77ครับร่องน้ำแดง อิหง่างลอยฟ้าหรือคุณง่างลอยฟ้าอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเป็นดินแดนแห่งเมืองประชาธิปไตยโก้แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าควิดครับพี่น้องจากจังหวัดยโสธร บ้านเดียวกันกับหม่ำจบมกตลกพันล้าน พบกับเรือเทพประทานพรพี่น้องจากเมืองแปะจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นเรือจากอีสานใต้ เรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้วในขณะนี้
เอาแล้วครับท่านผู้ชม บอกเลยครับว่า อิหง่างเจอเทพประทานพรทีไรสนามแตกทุกที ฝากไปยังกุ้งหอยปูปลา พยายามหลบเข้าฝั่งนะครับไม่งั้นอุ้ยหัวแตกหัวแตก ออกมาแล้วจ้า
เอาละครับเจ้ามาดูจับตาดูในเที่ยวที่7มาดูเทพประทานพรจะ7เที่ยวที่ผ่านมาแล้วชนะมาแล้ว3คะแนนอิหง่างลอยฟ้าอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินมาดูว่าจะคู่กี่สูสีดูดีกันเป็นยังไงจะมีออกไม่ถูกประการใดหรือจ้า
เอาละครับผู้ชมจับตาดูดีๆครับเรือคู่นี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงแล้วตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อไปใส่กันมาแบบน้ำกระดาษซาเซ็ตเนี่ยกระจายกลายเป็นหมอกแล้วกันนี้ดูดีๆครับท่านผู้ชม
เอาละท่านผู้ชมมาดูครับเทพประทานพรรับผิดชอบลูกน้ำสีแดงครับจากบุรีรัมย์มาเจอใครมาเจออิหง่างลอยฟ้าบานบักทองข้าแม่จากยโสธรคู่ขี้สูสีเบียดหนีกี่มาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปขอประกาศให้คู่ขอประกาศให้สนามแบบนี้ขยับซ้ายขยับขวาไปทางนี้นี่ตอนนี้มาแล้วเทพประทานพรเทพประทานพรจากบุรีรัมย์ก็ยอมอิหง่างลอยฟ้าจากยโสธรเข้ามาเบียดหนีกี่กันมาจะปล่อยให้เทพประทานพรกี่ออกไปชนะได้หรือเปล่าและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย เรือบานข่อยเรือบานข่อย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่กิจเดชสารตีเทพประทานพร 77ร่องน้ำแดงพบกับอิหง่างลอยฟ้า ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือในสายบีผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นใจร่วมกันตัดสินให้เรือดีร่องน้ำแดงครับเทพประทานพร 77เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้